สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวศุภลักษณ์โรจน์บุญถึงจะมาขอแนะนำ เครื่องเลื่อยนะคะ เราจะมาดูส่วนประกอบและการทำงานของเครื่องเลื่อยกันนะคะ อันนี้จะเริ่มที่สวิตช์เปิดปิดเครื่องเลื่อย ซึ่งจะส่ง กำลังไปที่มอเตอร์ มอเตอร์นี้จะมีความเร็วเริ่มต้นที่ 1,440 รอบต่อนาที แล้วก็ความเร็วรอบ ตอนขณะทำงานจะเป็น 1,730 รอบต่อนาทีนะคะ แล้วก็จะส่ง กำลังจากมอเตอร์ไปที่สายพาน สายพานก็จะส่งกำลังไปที่ เฟือง เฟืองก็จะส่งกำลังไปที่ข้อเหวี่ยง ใบเลื่อยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นชุดใบเลื่อยนะคะ แล้วส่วนอันนี้คือ ตัวล็อกชุดใบเลื่อยค่ะ อันนี้เป็นปากกาจับชิ้นงานนะคะ แล้วเราก็จะมาสาธิตการทำงานของเครื่องเลื่อยกันนะคะ หลังจากที่เราเลือกวัสดุงานแล้วนะคะ เราก็จะอันดับแรกเราต้องมา จับล็อกชิ้นงานให้มั่นคงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างทำงานของใบเลื่อยกับชิ้นงานนะคะ พอเราจับชิ้นงานมั่นคง แน่นขึ้นแล้วก็เราก็จะมาทำการ ทำงานของ เครื่องเลื่อยนะคะ เราจะมาสังเกตการทำงานของเครื่องเลื่อยกันนะคะ สวิตช์จะส่งกำลังไฟฟ้าไปที่มอเตอร์นะคะ แล้วมอเตอร์ก็จะส่งกำลังขับเคลื่อนมาที่สายพาน สายพานก็จะส่งกำลังไปที่เฟือง เฟืองจะส่งกำลังไปที่ข้อเหวี่ยงของชุดใบเลื่อยนะคะ เราจะมาดูวิธีการตัดชิ้นงานนะคะ ระหว่างตัดชิ้นงานเราจำเป็นต้องมีน้ำในการหล่อเย็น เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างใบมีดกับชิ้นงานนะคะ เมื่อเสร็จ จากการตัดชิ้นงานแล้วนะคะ เราก็จะมายก ชุดใบเลื่อยขึ้น แล้วก็ปิดการทำงานค่ะ เมื่อได้วัสดุชิ้นงานแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปสู่กระบวนการแปรสภาพชิ้นงาน ในวิธีการต่างๆนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้